สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ นี่คือเสือนะครับ เสือหลวงพ่อปาน นะครับ หลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยหรือหลวงพ่อปาน วัดคลองด่าน หรือวัดมงคลโคทาวาสอันเดียวกันนะครับ นี่คือเช้าๆนะครับใครตื่นเช้าก็มาชม ไลฟ์นะครับแบ่งปันความรู้นะพี่น้องที่รักครับนี่คือ จิ๋วแต่แจ๋วมากนะครับ <coughs> เป็น เครื่องรางเบญจภาคี นะครับ1 ใน 5สุดยอดของประเทศไทยก็คือเสือหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนั่นเองนะฮะ <coughs> พุทธศิลป์นั้นถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เราชมภาพรวมกันก่อนที่จะเจาะลึกเนื้อหา วันนี้เนื้อหาสั้นๆแต่ว่ากระชับแล้วก็ได้ใจความแน่นอน เห็นไหมครับนี่คือลักษณะของ ยันที่เป็นเอกลักษณ์และก็สำคัญอย่างยิ่งที่เราต้อง จดจำนะพี่น้องที่รักครับนี่คือยัน นี่ไหมฮะ นี่คือลักษณะของเล็บ ลักษณะของเล็บจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม นี่ลักษณะของเล็บนี่ครับเป็นเอกลักษณ์นะครับ ลักษณะของปาก จมูก นี่ครับ ตาเป็นลูกเต๋าเห็นไหมครับลักษณะของหู ที่เป็นลักษณะของหูนี่คล้ายๆกับหู เขาเรียกว่าอะไรนะหูหนู นี่หูหนู นี่ หูหนู สีขององค์ของ เขี้ยวเสือจะต้อง เหมือนน้ำผึ้งเหมือนอมน้ำผึ้งนะพี่น้องที่รักครับฉ่ำเหมือนอมน้ำผึ้งแต่ต้องมีความเก่า เอาละครับพี่น้องเข้ามา40กว่าท่าน50ท่านแล้ว อาจารย์นันจะพาไปชมพุทธศิลป์ของเสือหลวงพ่อปาน วัดคลองด่านหรือวัดบางเฮียนะครับ หลวงพ่อปานท่านจะเอา เขี้ยวเสือที่เป็นเขี้ยวที่อยู่ข้างในเหงือกนะพี่น้องครับส่วนนี้คือส่วนที่อยู่ในเหงือก นะฮะส่วนฟันที่พ้นเหงือกนั้นจะอยู่บริเวณนี้ แต่ท่านจะไม่เอามาแกะนะครับท่านจะเอามาแกะ เวลามาแกะเนี่ยถ้าเอามาทั้งเขี้ยวแล้วสิ่งที่สำคัญที่จะมีก็คือจะมีรูประสาทฟัน นะครับถ้าเอามาทั้งเขี้ยวจะมีรูประสาทฟันพี่น้องที่รักครับรูประสาทฟันซึ่งก็เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่งที่เราใช้ในการพิจารณาเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานก็คือรูประสาทฟันนะครับรูประสาทฟันจะทะลุขึ้นมาถึงบนเลยเห็นไหมครับนี่ครับทะลุขึ้นมาถึงบนเลยรูประสาทฟันนะฮะ แล้วถ้าเขี้ยวเสือนะครับที่แกะนั้นจะแกะเป็นพุทธศิลป์แต่ละตัวเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยแต่ว่าจะคล้ายกันก็คือเป็นศิลปะของคนแกะคนเดียวกันพี่น้องที่รักครับแต่ละตัวจะคล้ายกันนะฮะคือเราต้องจดจำพุทธศิลป์แล้วก็ ดูความเก่าของ ลักษณะของเขี้ยวเสือ ว่าความเก่าได้ไหมพุทธศิลป์โอเคไหมนะครับ แล้วก็ลักษณะของการจานของหลวงพ่อนะฮะการจานยันนั้นถือว่าสำคัญมากๆนะครับ เรามาดูพุทธศิลป์สิ่งแรกที่เราต้องดูก็คือลักษณะของปาก นะฮะลักษณะของปากของใบหน้าและก็หูนะครับ ปากนั้นมีทั้งอ้าปากและหุบปากอ้าปากเนี่ยแสดงถึงพลังอำนาจถ้าหุบปากนั้นก็จะมีพุทธคุณในเรื่องของเมตตามหานิยมนี่คืออ้าปากนะครับการแกะนั้นถือว่าสุดยอดมากนะครับเพราะว่าต้องลงมีดเนี่ยครั้งเดียวต้องจบเลยเห็นไหมครับปาดแต่ละครั้งต้องจบเลย นะครับถือว่าฝีมือการแกะนั้นปราณีตมาก นะฮะ ปากนะครับอันที่สองก็คือลักษณะของตาดวงตานั้นจะมีเหมือนลูกเต๋าเลยเห็นไหมครับจะกลมๆแบบนี้นะครับกลมๆแบบนี้เนี่ยครับนี่คือเอกลักษณ์นะครับดวงตาจะกลมๆแบบนี้ หูนั้นจะแนบเข้ากับ ใบหน้าแล้วก็จะมีรูแบบนี้นะครับเป็นรูแบบนี้จะเรียกว่าหูหนู นะครับ บางครั้งถ้าหุบปากเนี่ยใบหน้าก็จะคล้ายกับแมว นะครับคล้ายกับแมวไม่ได้คล้ายกับเสือนะคล้ายกับแมว จมูกก็จะเป็นรูอย่างนี้พี่น้องที่รักครับนี่ฮะ ลักษณะอันอีกอันหนึ่งที่เราจะสังเกตก็คือลักษณะของนี่ครับเล็บ นะฮะการแกะเล็บนะครับการแกะเล็บการแทงเล็บเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์เห็นไหมครับ เล็บจะมีขาแต่ละขาเนี่ยจะมีสี่เรียกว่าสี่เล็บนะฮะสี่เล็บหรือสี่นิ้วนะครับเห็นไหมครับ1 2 3 4แล้วร่องที่แทงนี่จะเป็นเอกลักษณ์นะร่องที่แทงจะเป็นเอกลักษณ์มากเลยครับเห็นไหมครับพี่น้องครับ ร่องที่แทงจะเป็นเอกลักษณ์มากนี่ครับเป็นเอกลักษณ์ <coughs> นะครับ นี่ครับ การ ตวัดมีดนะครับการลงมีดนะครับการเขาเรียกว่าการแกะนั้นจะประณีตมากคือครั้งเดียวต้องได้เลยนะพี่น้องครับเพราะว่า มันเฉือนออกไปแล้วเนี่ยมันต่อไม่ได้เฉือนออกไปแล้วต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นการแกะพวกนี้ต้องประณีตมากเพราะฉะนั้นฝีมือการแกะนี่ถือว่าขั้นเทพเลยพี่น้องครับเห็นไหมครับ เนี่ยการแกะลักษณะของขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ลักษณะของหางหางจะมีทั้งตวัดขึ้นอย่างนี้และมีทั้ง ตวัดแบงข้างนี้นะครับหางองค์ที่ตวัดขึ้นนี้ถือว่าสวยงามมากนะครับหางนี้ตวัดขึ้นนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดอีกอย่างเดี๋ยวเราค่อยลงกล้องกันนะก็คือยัน นะฮะยันจะมี3ลักษณะนะก็คือยัน อุเนี่ยข้างบนนี้จะเป็นยันอุจึกจึกนะครับเนี่ยจึกจึกนะฮะชืดจืดนะฮะอุ2ตัว แล้วข้างจะเป็นยันกอย่านะครับเนี่ยยันกอย่า ยันกอย่า แล้วข้างล่างจะเป็นยันลือลือตัวลือตัวลือนั่นนะครับตัวลือตัวลือนั้นนะครับเดี๋ยวเราลงกล้องกันเลยนะครับ นี่ครับลักษณะของยันอุจะเป็นอย่างนี้พี่น้องเห็นยังครับ ยันอุนะฮะบางครั้งก็คล้ายกับทอทหารแต่ว่านี่คือยันอุนะฮะยันอุ2ตัวนะครับ แล้วนี่ก็คือยันกอย่าเห็นไหมครับยันกอย่ายันกอย่า ยันกอย่าข้างๆนี่ครับ แล้วก็ยันลือลือเห็นไหมครับยันลือลือนะฮะยันลือลือนะพี่น้องที่รักครับ รูนะครับรูก็ค่อนข้างที่จะ ไม่กลมซะทีเดียวค่อนข้างจะเป็นวงรีนะครับรูประสาทฟัน เนื้อฟันนั้นจะต้องมีความ เขาเรียกว่าเก่าให้เราได้เห็นมีความซึ้งมีความเก่านะครับ ดูแล้วนะครับถ้าเปรียบเทียบก็จะเหมือนกับ อมน้ำผึ้งพี่น้องที่รักครับเหมือนอมน้ำผึ้งนะเห็นไหมครับ นี่ฮะ นี่ อันนี้ข้างๆก็จะมี บางทีก็มียันอุเขียนยันอุบางทีก็เขียนยันลือลือนะครับข้างๆนี่ครับ นี่คือลักษณะของการแกะเล็บเสือจะมี4เล็บนะฮะจะมี4เล็บในแต่ละขา4 4 16ก็คือ16เล็บนะครับเห็นไหมครับ นี่จะเป็นเอกลักษณ์มากเล็บเสือ เห็นไหม นี่ครับเล็บเสือนะครับนี่ครับเอกลักษณ์มากๆเลย ลักษณะของนี่ครับเนื้อของเขี้ยวเสือนั้นจะต้องเก่า นี่ครับ เนื้อจะต้องเก่าเห็นไหมครับ มีความฉ่ำ มีความฉ่ำเหมือนอมน้ำผึ้งเห็นไหมครับ มีความฉ่ำเหมือนอมน้ำผึ้งนี่ครับมียันอุ เห็นไหมครับยันอุนะครับ นี่ลักษณะของปากเห็นไหมครับปากกับจมูกจมูกจะเป็นรูเล็กๆนี้แหละครับปากการแกะมีทั้งอ้าปากและหุบปากลักษณะนี้เรียกว่าอ้าปาก พุทธคุณนั้นจะเด่นในเรื่องของอำนาจ บารมีนะครับถ้าอ้าปาก ตาเป็นลูกเต๋าเห็นไหมครับตาเป็นลูกเต๋า เห็นไหมนี่ครับ นี่เป็นลูกเต๋า นี่ครับเป็นลูกเต๋าเป็นเอกลักษณ์นะครับตาเป็นลูกเต๋า หูเป็นลักษณะหูหนูเห็นไหมครับเป็นหูหนู หูหนูรีบเข้ามานะรีบเข้ามาทั้งสองข้างเลยรูประสาทฟันจะทะลุนะครับถ้าเป็นทั้งเขี้ยวนะครับจะมีรูประสาทฟันทะลุขึ้นมาด้านบน นี่ครับอันนี้เห็นไหมครับ หูหนูนะครับเป็นหูหนู นี่มียันลือลือนะครับ ยันลือลือนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับสีอ่อนแก่แต่อมน้ำผึ้งฉ่ำนะครับลักษณะของหางองค์นี้จะตวัดขึ้นเห็นไหมครับ ตวัดขึ้นสวยงามมากตวัดขึ้นฟื้นขึ้นข้างบนเห็นไหมครับพี่น้องครับสวยงามมากๆนี่คือความงดงามของการแกะ เห็นไหมครับความงดงามของการแกะถือว่าสวยงามมากๆนะครับเห็นไหมครับฉ่ำสวยงามมาก งดงามจริงๆครับอยากให้พี่น้องได้มีโอกาสส่องมีโอกาสได้ครอบครอง นี่คือเบญจภาคีนะครับของ ของเครื่องรางนะครับของประเทศไทย1 ใน 5นะครับที่ถือว่าเข้มขลังมากและถือว่าได้รับความนิยมมากเล็กๆอย่างนี้นะครับมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกัน7หลักนะครับหรือหลักล้านนั่นเองพี่น้องที่รักครับเล็กมากจิ๋วนะครับจิ๋วมากๆนะครับจิ๋วเลยฮะ ราคาเท่าไหร่หลักล้านเลยครับหลักล้านเลยนะฮะหลักล้านนะครับหลักล้านมีการเช่าหาเปลี่ยนมือองค์นี้ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆสมบูรณ์ทั้งพุทธศิลป์สมบูรณ์ทั้งยันสมบูรณ์ทั้งความเก่านะเห็นไหมครับยัน สวยงามมากๆนะครับยันถ้าเราพลิกขึ้นอย่างนี้เราจะเห็นเข้าใจนี่ครับนี่ทบทวนยันอีกครั้งยันจะมีแค่3ลักษณะเท่านั้น แม้แต่รอบข้างก็ตามนะครับนี่องค์นี้ถือว่าสมบูรณ์นะฮะถ้ายันสมบูรณ์ก็จะมีครบ3ลักษณะเลยก็คือยันอุ นะตัวอุนะฮะ2ตัวอยู่ด้านบนลึลืออยู่ด้านล่าง แล้วก็ยันกอย่าอยู่ด้านข้างนี่ครับนี่คือสมบูรณ์แบบนะครับส่วนรอบตัวท่านนั้นอาจจะมียันลึลือมั่งยันอุมั่งนะยันกอย่ามั่งก็แล้วแต่นะครับ มากน้อยไม่เกี่ยวนะครับยันนะครับแต่ว่าต้องดูความเก่าต้องดูความคมของยัน นะครับความคมของการลงอักขระจริงๆแล้วเล็กมากนะครับนี่ครับเทียบกับนี่ฮะนี่มือผมนิ้วมืออาจารย์นันนะฮะเห็นไหมครับ นี่ครับเล็กมากๆเลยนะครับเล็กมากๆนี่นิ้วชี้นะฮะเล็กมากๆพี่น้องที่รักครับ นี่คือความสวยงาม นี่คือ เบญจภาคีเครื่องรางที่ ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ ถ้าเสือนะครับต้องหลวงพ่อปานนะครับแต่หนุมานต้องหลวงพ่อสุนนะฮะเดี๋ยววันหลังอาจารย์นันจะนำหลวงพ่อสุนวัดสารกุลนะครับซึ่งถือว่าเป็นเบญจเครื่องรางอีกเหมือนกัน นำมาแบ่งปันความรู้พี่น้องนะครับ เล็กๆน้อยๆกระชับนะครับแต่ว่าพี่น้องสามารถเอาไปต่อยอดได้นี่คือสุดยอดของ เครื่องราง นะครับ ของประเทศไทย1 ใน 5 เบญจภาคีนะครับของประเทศไทยนะครับเสือหลวงพ่อปาน วัดมงคลโคทาวาสหรือวัดบางเหี้ยนั่นเองพี่น้องที่รักครับ ขอบคุณพี่น้องที่กรุณาตื่นมาติดตามเช้าๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับเช้านี้เช้าโชคดีครับผมสวัสดีครับ